โอ้โหศัตรูอย่างเยอะ ดาบของปีศาจตั้งท่าแบบไหนกันดี ไปโอ้โหเฮ้ย พลังดาบปีศาจปาดเข้าไป <laughs> เฮ้ย นี่มันก็อดซิลล่า มาไปก่อนไม่โดนจึก เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Fight Pose ตั้งท่าจัดการเหล่าศัตรูนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่รูปแบบการเล่นนะครับ เหมือนกับเกม Angle Fight 3D แต่สำหรับเกมนั้นตัวละครจะเป็นแบบเม็ดจุดๆ ใช่ไหมเอ่ยสำหรับในเกมนี้จะเป็นเจ้าหัวกลมแบบนี้กันแทน เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับ 2 เกมนี้จะมีความแตกต่างขนาดไหนนะครับผม แล้วก็เกมไหนจะสนุกสนานมากกว่ากัน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการปรับท่าทางจัดการศัตรูในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมานะครับ เราขอทำการนี่เลย ใช้อาวุธชิ้นแรก โอ้โหเป็นมีดสั้น มาอุ้ยดูสิ มีการแบบว่าพลิกมือแบบนี้กันด้วย เฮ้ย ตั้งท่าเหมือนแบบอัศวินกันเลยนะ ก้มลงนิดหน่อย ไป โกไฟ เฮ้ย ทิ่มแทงตัว โอ้โหทะลวงลำไส้ มีตัวละครตัวใหม่ก็ด้วยเหรอน่าสนใจ เอาละคราวนี้ ศัตรูก็มีท่าทางว่าจะทิ่มมาโดนหน้าของเรานะครับผม เฮ้ยทำไมคราวนี้พื้นดินรู้สึกว่ามันเอียงเหลือเกิน นี่ขอใช้เป็นดาบยาวกันหน่อยละกัน นี่ยาวแล้วล่ะ สมมุติว่าอาวุธปะทะกับอาวุธจะเป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวต้องมาดูไปไฟ เฮ้ย เพลง โอ้โหอาวุธแตก เฮ้ย แล้วก็ แทงกันไม่เข้าสำหรับคราวนี้เราจะต้องเดี๋ยวผม โอ้โหใช้ท่าแบบพิเศษ นั่นก็คือการจ้วงหัวเข่าระวังโดนหัวเข่าตัวเองนะเพื่อน ไปแล้ว สไลด์โอ้โหจิ้มเข่า แม่เข่าแตกตาย 50% มีการเก็บเพชรไว้ใช้ทำอะไรกันเอ่ย โอ้โหโบนัสเลเวลขี่ม้าหรือเปล่าเอ่ย จัดไปสิ มาละจ้า โอ้โหเราจะต้องทำการจิ้มพวกสิ่งพวกนี้ให้หมดกันเลยอย่างนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องตั้งอาวุธขึ้นมาแบบนี้กันหน่อย ประมาณแบบนี้ นี่ตั้งท่าไป เอาละปาดให้หมดจึกจึกจึกโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเรียกได้ว่าแทบจะหมดเกลี้ยง 840ลองคูณ 3 ดูละกัน โอ้โหรู้สึกว่าเจ้านี่เริ่มจะมีแบบว่าโล่ป้องกันซะด้วยนะ ดูสิเราสามารถเก็บเพชรเพื่อปลดล็อกตัวละครกันได้ ส่วนอาวุธ เรียกได้ว่ามีมากมายเหมือนกัน แรนดอมสัก1ชิ้นหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยดาบอะไรวะเนี่ย ดาบโค้งๆ แต่รู้สึกยังไม่มีให้เลือกใช้ ไม่เป็นไร คราวนี้ขอทำท่าทางแบบว่าล้ำๆกันหน่อย โอ้โห มาเก็บขาไปที่ด้านหลังจิ้มไปที่ส่วนขาละกันไปเพื่อนนี่หงายท้องโอ้โหตั้งท่าจิ้มเข้าไป โอ้โหจุกไปสินี่ 100% ตัวใหม่จัดไปเลยสิโอ้โหพระราชาตั้งท่าแบบนี้งั้นล่ะอาวุธใหม่มาแล้วจ้า ดาบที่มีความคมสูงเราจะต้องโอ้โหก้มหน้าไปนิดหนึ่งแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าสามารถแนบพื้นได้อย่างสนิทกันเลยทีเดียวนะเกมนี้ทิ่มเท้ามันไปดูสิเฮ้ยปีนขึ้นบันไดอย่าสไลด์เสียบขามันสะดุ้ง โอ้โหดาบ Berserk ดาบของนักรบบ้าคลั่งลองใช้ดูกันหน่อยมาละจ้าอาวุธชิ้นใหม่เฮ้ย VIP level เราจะได้เพชรเยอะงั้นก็จัดกันหน่อยนะโอ้โหศัตรูอย่างเยอะเราจะสามารถสังหารมันได้หรือไม่ตอนนี้เราจะลองใช้เป็น End of Hell ดาบของปีศาจตั้งท่าแบบไหนกันดีเอาแบบว่าให้มันล้ำสุดๆไปเลยละกันนะมีดาบปีศาจทั้งทีถ้าต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนประมาณแบบนี้ไปหูยเฮ้ยพลังดาบปีศาจปาดเข้าไป เฮ้ยตายให้หมด นี่มันท่าโจมตีของอะไรวะเนี่ยเกมนี้ก็สนุกสนานดีเหมือนกันนะปลดล็อกแมปใหม่จัดไปเลยโอ้โห คราวนี้ใช้มีดสั้นกับโล่อย่างนั้นล่ะลองใช้ค้อนกันหน่อยมาละจ้าค้อนเทพเจ้าสายฟ้านี่คราวนี้เราขอทำท่าแบบว่าโอ้ยพุ่งทะยานมาจากฟากฟ้าเปรียบเสมือนกับเทพเจ้ากันเลยทีเดียวนี่ประมาณอารมณ์นี้ได้ไหมเอ่ยไปเพื่อนโกไฟนี่พลังเทพเจ้าสายฟ้าทะลวงขาครับผม <laughs> สุดยอดโอ้โหเป็นดาบแบบเลเปียอย่างนั้นล่ะขอทำการปลดล็อกอาวุธใหม่กันหน่อยนะเฮ้ยโอ้โห หอกโล่ใช้ได้ใช้ได้อาวุธใหม่อีกแล้ว spear อีกทีนึงดาบคู่โอ้โหอาวุธโคตรเยอะดาบยึกยัก ใช้ได้มาแต่ว่าคราวนี้ขอใช้เป็นเลื่อยไฟฟ้าก่อนละกันมาละจ้าโอ้โหเลื่อยไฟฟ้าสุดอันตรายเราจะต้องบดขยี้มันให้ไม่เหลือซากกันเลยทีเดียวนี่โอ้โหขาลงไปแนบพื้นก่อนจากนั้นก็ขอทำการโอ้แยกขาประมาณนี้จัดแจงเลื่อยไฟฟ้าให้ดีไป เอาละคราวนี้ตัวขาดแน่นอนอย่าโอ้ยอาวุธแตกโอ้ยตัวแทบจะฉีกกันเลยเพื่อน โอ้โห skin ใหม่เก็บไว้ก่อนละกันนะด่านโบนัสเรเวลอีกแล้วคราวนี้ขอลองใช้เป็นหอกยาวละกัน แต่ว่าถือสั้นเลยนะเพื่อนมาลองแบบหงายหลังลงเล็กน้อยถือประมาณแบบนี้นี่แล้วก็ไปดูสิเสียบได้หมดจึ๊ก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 โอ้โหไม่เหลือ สุดยอดจริงๆโอ้โห คราวนี้เจอแบบว่ามีดคู่อย่างนั้นล่ะขอถอด skin ออกแป๊บหนึ่งเอาละขอใช้หอกโล่ เพิ่งจะเคยใช้โล่ในเกมนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ สามารถพลิกโล่เอียงข้างแบบนี้ได้ด้วย ขอแบบตึงๆมือหน่อยละกันนะ ตั้งท่าป้องกันศีรษะ ส่วนขาก็นี่ ยืดไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไป สร้างสมดุลอย่าเสียไปก่อน <laughs> อู้หอกอันนี้ทะลุลำตัวอย่างโหดร้ายกันเลยทีเดียว เฮ้ย มันหงายท้องเพื่ออะไรเอ่ย มาสงสัยอยากจะเจอหอกอันนี้ นี่สำหรับคราวนี้เราจะลองแบบว่าเอียงตัวไปที่ด้านหลัง บินกลางอากาศเล็กน้อย เสียบประมาณนี้ท่าทางน่าจะเท่ ไปเลยเพื่อนกระโดดดึง โอ้ยมาแบบนี้เลย จิ้ม เอ้า อาวุธแตก <laughs> จู่โจมจากบนท้องฟ้าปะโถ ถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะมีอาวุธสำรอง นี่โอ้ยดาบคู่ ดาบ assassin มือสังหาร ส่วนท่าทางก็สงสัยต้องมา ต้องแบบว่าทะยานลงไปหาคู่ต่อสู้ ต้องใช้ถึง2อาวุธกันเลย ยังไงก็ต้องโดนสักอัน ไป กระโดดดึง มือสังหารมาแล้วจ้าโอ้ยเสียบมันตึก โอ้โห ทะลุลำตัว ปลดล็อกอะไรเอ่ย เงาอย่างนั้นล่ะ จัดไปสิ มาแล้วจ้า weapon unlock ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าอุ้ย เฮ้ย นี่มันก็อดซิลล่า มีบอสซะด้วยเกมนี้ เราจะสามารถเอาชนะมันได้หรือไม่ ต้องลองจัดท่าทางดูกันหน่อย ขอก้มตัว แล้วก็ใช้ดาบปักไปที่ตรงท้องของมัน มาไปก่อนไม่โดนจึก โอ้โหเสียไปจึกแรก โมโห มีการตั้งท่าด้านล่าง งั้นคราวนี้เราต้องอยู่กลางอากาศเล็กน้อย แอนตัวไปที่ด้านหลัง พร้อมกับยื่นอาวุธเสียบมัน ประมาณนี้ท่าสังหารมังกร แต่นี่มันก็อดซิลล่านะเพื่อน ไป อย่าจิ้มหน้าก็อดซิลล่า <laughs> โมโหอีกแล้วคราวนี้หูยโจมตีแบบว่ากลางๆอย่างนั้นล่ะ นี่เราก็จะเอาหอกโล่ นี่อาวุธปักพื้น ส่วนโล่ก็ป้องกันบนหัวประมาณนี้ อย่าโอเคปลอดภัย เอ้าเสมอเฉยอะไรวะเนี่ย สงสัยจะเกิดอาการบั๊กคราวนี้ใช้เป็นแบบว่าอาวุธคู่ละกัน โอเคประมาณนี้ ลุย ไปเลยเพื่อนจิ้มขามันตึก ก็อดซิลล่า เรียบร้อยปลดล็อกชุดอินเดียแดง จัดไปเลย map ใหม่มาแล้วจ้าจัดไปสิโอ้โหยมันใช้ดาบยักษ์เราก็ต้องใช้ดาบยักษ์เหมือนกันนี่ดาบ berserk อินเดียแดงกับดาบแบบพิฆาตมังกร มันวางดาบด้านล่างแบบนี้ขึ้นด้านบนดีกว่าเราจะต้องจัดท่าให้เสียบโดนหัวพอดีไป มาดาบใหญ่อย่าเสียบเข้าไปโอ้โหตัวสั่น <laughs> แม่พลังรุนแรงเหลือเกินดาบนี้โอ้โห ย เจ้านี่มันใช้หอกเล็กอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน skin แป๊บหนึ่ง ขอลองใช้ Master Saber กันหน่อย มาละจ้า ดาบแบบว่า Master Saber เราจะลองแบบว่าทำท่าเหมือนเทวทูตยังไงอย่างนั้น ส่วนดาบนี้เราจะต้องเล็งไปที่ส่วนหัวของมัน ไป ลุย ดูสิ โอ้โหไปแล้วจ้า เสียบมัน โอ้ย นี่เสียบขาอย่างกระดาบเลเซอร์ โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความสนุกสนานไม่แพ้กับอีกเกมหนึ่งกันเลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ